โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมพวกผม ADDGin มันจะมาเล่นเกม Minecraft ใน mod Demon Slayer โอเคหลังจากที่เราตายตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ยอะไรอ่ะมันให้ทำอะไรอ่ะภารกิจเนี้ย สู้เหรอ สู้ไหวปะวะ เก้าสิบห้า อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันไปไหนแล้ว อุ้ยอสูร ปาตะวันเฮ้ยผมว่าใช้ปาตะวันตอนนี้ โอ้อสูรไม่ไหวอ่ะ อย่าพึ่งมาดีกว่า เดี๋ยวขอทุบๆนึงโอเคทุกคน อีกาผมหายอ่ะ เอาอยู่นี่มาให้ไปไหนอ่ะ หกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดลบโอ้ จะมืดแล้วไม่มีเตียง ไม่มี ลงก่อนแล้วกัน ข่าวเตียงก่อนแล้วกันทุกคน วางผิดอีก ครับโอเค โอ้ยอสูรก็มา อืม อืม เดี๋ยวเล่นอิจิเต็มเลย เฮ้ยเจ้าหนูบึกเต็มเลยดูดิ ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งหนึ่ง ห้าสิบเอ็ดลบหนึ่งเก้าเก้า ถึงแล้วทำไมมีอะไรอ่ะ เนี่ยต่อ หกสิบสอง อืม มันคืออะไรวะเนี่ย quest ใช่ปะ เรายังไม่สู้กับอสูรสักต้นเลย อืมเนื้อดิบ โอ้จัดการแล้วเหรอ ทางนี้ปะ โอ้ นี่ปะไม่สู้กับนี้ปะ วิ หา skill ที่มัน อ๋อให้สู้ยิงด้วย โอ้โห ตกจากที่สูง โอเคทุกคนผมตกจากที่สูงตะตาย โอ้โหเสียดายป่ะแม่งตกจากที่สูงตาย เดี๋ยววิ่งไปใหม่ เจอกันน้อง
Five minutes later.
โอ้ยทุกคนสุดท้ายเราก็ไปถึงเนี้ยได้แล้ว หนึ่ง หนึ่งศูนย์สี่โอ้เราขึ้นภูเขานี้จริงเหรอเนี่ย ผมว่าผมจะนอนก่อน พอนอนก่อนปุ๊บก็นั่นแหละ โอเค ฮึบ ฮึบ ขึ้นภูเขานี้ก่อนละกัน โอเคทุกคน พอเราขึ้นไปบนภูเขาเสร็จผมบอกผมจะนอนก่อน เพราะว่า โอ้ นั่นไงผมว่าแหละ นอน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  มัน นอนได้แล้ว โอเค โอ้ย อสูรจะได้หายไป โอเค ปลอดภัยละ อุ้ย มีอสูรลบอยู่ อืม อืม สู้ อืม เอ้า โดนแดดตายเหรอ โอ้โห ยี่สิบเจ็ดลบสองศูนย์ ยี่สิบเจ็ดลบสองศูนย์ อันนี้มันเพิ่ม เจ็ดลบสองศูนย์ ทางไหนวะเนี่ย ยี่สิบเจ็ดลบสองศูนย์ นั่นปะ โอ้โห ให้ไปสู้กับ โอ้โห เอาจริงดิ นี่เหรอ ให้สู้เหรอ อือหือ มีได้กว่านี้ไหม โอ้โห ต้องย่างอาหารแล้วอะ เอ๊ะ นี่มาไงอะ ดาบดิจิลินอีกอันหนึ่งมา ก็ไปเป็นดาบนี่ดิ นั่นไง เก็บไว้ก่อนนะ ช่างมัน ผมไม่ได้เสกมานะอันเนี้ย มาเอง งง ได้มาตอนไหนวะ โห หนูมีกล้ามเต็มเลย ได้อยู่ หัวใจเจมดู เดี๋ยวสำรวจหน่อยแล้วกัน เฮ้ยนี่มันแร่ ไว้ทำนี่ว่ะ เอ้า นกอีกาหายไปไหนวะ โห ไม่เต็มอีก อะไรวะ ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวผมหาทางไปก่อนแล้วว่ามันให้ทำอะไร เดี๋ยวถ้าเจอแล้วเดี๋ยวมาบอกครับผม เจอกัน เดี๋ยวมันให้เรามาสู้ โอเคทุกคน ผมจะสู้แล้ว มา ทางนี้ได้อยู่ มา โหแพ้ไม่ไหว วิ่งก่อนวิ่งก่อนไม่ไหวไม่ไหวจริง อืม เฮ้ยเราไม่ใช่ปาบดี ทำไมเราแพ้ทุกครั้งเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมวิ่งกลับไปที่เดิมก่อน ไม่เข้าใจใจจริง เฮ้ยเจอบ้านทุกคน โอ้เจอกระท่อมแล้ว มา <coughs> เข้าไปละขอเข้าไปหน่อยนะครับอุ้ยเนซึโกะ อุ้ย อุ้ย อุ้ยสู้กันเนซึโกะ อุ้ยฆ่าเนซึโกะได้แล้ว ว้าว ดับนิชดินอุ้ย หน้ากาก อืม ดี มันก็จะเป็นเฮ้ยอ๋อ นี่ของบ้านนี่ใช่ปะ นี่ปานวาลี ว้าวโคตรเจ๋ง แต่ไม่มีอาหาร เพื่อ อ๋อก็คืออยากให้เราใช้ปานวาลี เออเริ่มจากปานวาลีก่อนก็ได้ เอาดาบทันจิโร่เก็บก่อน ยังไม่อยากใช้ปานตะวันอ่ะมันดูโกงเกิน หรือคิดไปเองก็ไม่รู้อ่ะ ลบสองร้อย โอ้โหโคตรแรง <laughs> Demon Slayer ไปเดินทางกลับกันดีกว่าอุ้ยนึกว่าดาบหาย ไปเดินไปที่เดิมกัน เพราะว่าผมจะล่าหมูป่าก่อน เฮ้ยนี่มันหนู ดับไม่ดับอะไร นี่ไง skill เนี่ยโคตรชอบเลย ได้เนื้อหมูป่าแล้วล่าก่อนแล้วกัน วิ่งโคตรเร็ว นี่ ไม่มีหมูป่าแล้วอะ ให้ไปไหนก่อนที่ลบสิบสาม ลบสิบสามหนึ่งแปดสอง คานาโอเจอคานาโอะด้วยทุกคน เจอหนุ่มมีแก้วตลอดเลยทุกทางเลยอะ โอ้ อืมต้องหาที่นอนแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยเจอแล้ว สู้ไหวปะวะไม่ไหวดิ นอนก่อนนอนก่อนค่อยค่อย ค่อยมาวัดเชิงต่อเจอกันน้อง เฮ้ยให้นอนก่อนให้นอนก่อนโอ้โห ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมขอนอนก่อน อุ้ยมันเอาแล้ว เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวอสูรมา เออแต่เราต้องฆ่าอสูรตอนดึกนี่วะแต่ถ้าเจอหัวก็คือหัวไปเลยอะ เฮ้ยวัว เอานี่ก่อน เอาวัวก่อนตอนเนี้ย อืม แบบมีฆ่าอสูรฆ่าวัวเป็นไงล่ะ โหอุ้ยมา นอนก่อน อุ้ย โหโห อุ้ย สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวตัวนี้ตัวตัวนี้พวกนี้สู้ไม่ไหวอุ้ย สู้ไม่ไหวจริงๆอือหือ เฮ้ยเตียง เวทละ เฮ้ยงั้นเราก็ทำอย่างนี้ดิ เฮ้ย อสูรธรรมดาพอสู้ได้อยู่ อย่าไปใกล้มันมาก โห โหเอ้ย เกิดใหม่ มา เฮ้ย แอซิดว่ะ เอ้า อืม ในแอซิดในการคิวอ่ะเออเอาแม่งดิตอนดึกเอาอาฆาตล่าอสูรแล้วกัน ลากอสูรมาก่อน ในแอซิดก็พอแล้ว โอ้ โหโหโคตรเยอะ อืม เปลี่ยนปาน ไม่ปานนี่ปานอะไรอ่ะอ๋อใส่ฝนเพื่อน้ำตาอะไรไปปะ โอ้ อืม เฮ้ยไอ้กบนี่ฆ่าง่ายอยู่ โอเคไม่ง่ายก็ได้ อืม เฮ้ยฆ่าได้แล้ว อุ้ย โห อสูรข้างแรมมั่งมาด้วย สู้ไงเนี่ย โอ้โห ต้องลากอสูรข้างแรมมาเนี่ย โอ้โห อสูรข้างแรมโคตรโหด หนีก่อนหนีก่อน โอ้โหหนีไม่รอดด้วย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยขึ้นเวลอัพแล้วมามา มาดิ มั่นใจ เฮ้ยทำไมมันโหดจังอะ เฮ้ยอะไรอะ โอ้โห มันมันเลื่อนไม่ลดเลยอะ โอ้โหโดมาอยู่นี่นี่หว่า ว่าอยู่ทำไม นอนเถอะพอละ พอละกลางคืนเหนื่อยละพอเลยพอเลย สว่างสักคูโดมา โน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  ดูมันทำ ดี ดี อุ้ย ชอบแดดหลับกับหลัง โอ้โหทุกคนเดี๋ยวผมเคลียร์จุดเกิดนี้ใหม่กัน ขออภัยที่ตายเยอะนะมันโหด ขออภัยตายเยอะนะมันโหดจริงนะเนี่ย พวกอสูรเนี่ย โอ้โห ดูสิ หนูม้ายังอยู่อยู่เลยน่ากลัวมากเลย ในเนื้อวัวมาสามโอเค โหเอ้ยเจอโดมะ อีกาไปไหนวะเนี่ย เอ้าอีกาหายแล้วทำไงต่ออ่ะ เอ้า เฮ้ย เออ เออฆ่าอสูร เป็นไงน้องฆ่าอสูรได้แล้วน้องๆน้องๆก็ดูพี่นะครับพี่ฆ่าอสูรได้แล้วน้องๆ อืม อสูรแค่แค่ชื่อน้ำจิ้ม ใครอะใครสู้กับโดมา โอ้ไม่ โอ้ยเวียนละ ฆ่าอสูรก่อน โอ้โหโดน โดนแดดตายก่อน ไหนวะ อืม ต้องไปสู้กับนั้นใช่ปะ ใช่ต้องสู้ ไม่สู้ไม่ได้วะ สู้ไม่ได้จริงๆ โอ้ยสู้ไม่ได้เลยทุกคน โอ้โหอีกาตายแน่เลย จะไปรู้ไหมจุดหมายให้ทำอะไรเนี่ยฮะ น่าจะต้องสู้กับไอ้พวกนั้นก่อน อืม บ้านหลังเดิม เฮ้ยไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ ดูไปแล้วเฮ้ยใครอะ เฮ้ยทุกคน อืมเราควรไปสู้กับ ผู้หญิงก่อนอะไอตัวผู้หญิงนั่นอะ มาทุกคนไป ผมหามาตั้งนานแล้วเจอแล้วทุกคนเนี่ยอยู่เนี่ย มาเริ่มกันดีกว่า เปิดเลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกันเปิดเลยแล้วกัน โอ้โห แพ้ ดี โอเคทุกคน ผมกลับไปที่เดิมก่อน อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ตายเลยก็ได้อะ เมื่อกี้ใส่ฝนแห่งน้ำตาเลยทุกอย่าง ถ้ามองขึ้นบน เอาไอ้นั้นไปไหนแล้ววะ โอ้โห ท่านี้ดูใช้ใช้ลำบาก ท่าที่ ปานที่สิบ ปานวาลีรูปแบบที่สิบ โอ้ยโอ้ ว้าว นี่แหละใช้ปานนี่แหละ อย่าหายไปไหนนะเดี๋ยวผมวิ่งหาแป๊บนึงนะ โอเคทุกคน ผมเจอละอยู่ตรงเนี้ยมันวิ่งมาตรงเนี้ยโอเคมา เปิดก่อนแล้วกัน อืม อืม รอก่อนรอก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนทุยอืม โอ้โห อ่าเรียบร้อย อืมเรียบร้อยเอ้าเคสไม่ได้เหรอ อ๋อฮะ ว่าไงต่อ quest โอ้โห โอ้ย quest ก็ไม่ผ่าน หรือว่าต้องหาคนนั้นใช่ไหม ต้องสู้คนนั้นโอเค ได้ สู้กับไอ้นี่ไม่ได้เราก็ต้องสู้กับไอ้นั่น คนใส่หน้ากาก ที่เราใส่อยู่ ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวหาไปหา part หน้าแล้วกันนะ โอเคนะ part นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายโอ้